สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมา เก็บยอดเสาวรสนะคะเพื่อนๆ นี่ มีดอกเสาวรสด้วยนะคะนี่เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีลูกเสาวรสด้วยนะคะ นี่แต่ยังไม่แก่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เก็บแค่ยอด ไปทานกับน้ำพริกก่อนนะคะ นี่ที่บ้านสวนพระวิชาพัฒน์ค่ะเพื่อนๆ นี่ เก็บยอดไปบางส่วนแล้วค่ะ เก็บยอดไปทานค่ะ ปลูกไว้ท้ายสวนค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะต้น นี่ ได้เก็บทานตลอดเลยค่ะ ยอดเสาวรสนะคะ ทานกับน้ำพริกอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวลูกมันยังไม่สุกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรออีกนิดนึง นะคะ จะได้กิน
เรือไปแล้ว
เพื่อนๆดูนะคะ ดูความสวยงามของดอก เห็นไหมคะ
ว้าวแม่จ๋าหนูกลัวจัง
กลัวอะไร ไหนล่ะหนอนอยู่ตรงไหน
แกะหนอนไหม แกะหนอนไหม
จับไป